สวัสดีจ้า มาพบกันอีกแล้วเนาะจ้า กับสวนคุณยายเกษตรอินทรีย์ มื้อนี้สิพามาเฮ็ดคอกกบจ้า เริ่มขั้นตอนแรกกันเลยเนาะค่ะ ขั้นตอนนี้คือการเคลียร์พื้นที่เนาะจ้า ก้นหลุม โอ้ย บ่แม่นหลุม ก้นบ่อ ก้นบ่อกบจ้า ขั้นตอนต่อไปก็เป็นการวางผ้าเด้อจ้า วางผ้าลงไปในบ่อที่เราขุดไว้นะคะ เราสิเอาขนาดความกว้างความยาวเท่าใดก็แล้วแต่เราเด้อจ้า
ตรงนี้พ่อจะติดแอร์
ขั้นตอนต่อไปเด้อจ้า เราก็มาเฮ็ดโครงหลังคาก่อน เพื่อสิป้องกันพวกนกพวกกามาจิกกินลูกกบของเราเด้อจ้า พวกใบไม้ใบไหลมันจะหล่นลงในบ่อกบของเรานี่ล่ะ วัสดุอุปกรณ์ก็บ่ยากค่ะ พอดีทางสวนคุณยายเรามีกอไผ่อยู่ ก็เลยตัดมาเฮ็ดโดยที่บ่ได้ซื้อเนาะจ้ะ ผ้าสแลมนี่ก็เอาผ้าสแลมเก่าที่มีใช้อยู่ในบ้านอยู่แล้วจ้า มามุงจ้า พอเรามุงหลังคาเสร็จแล้วเนาะจ้า เราก็เอาผ้าเขียวมาอ้อมเนาะจ้า ป้องกันพวกงูเข้าไปกินลูกกบของเราจ้า พอคอกเราเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็สิเอาน้ำใส่ พอเอาน้ำใส่เรียบร้อยแล้ว เราก็เอากบลงได้เลยจ้า กบนี่ก็แล้วแต่เราสิซื้อมาเด้อจ้า สิเริ่มเลี้ยง อันนี้เริ่มเลี้ยงขนาดโตน้อยจ้ะ ซื้อมาก็โตละ 1 บาทค่ะ ผู้ใดสิเอากบที่มีอายุหลายกว่านี้มาเลี้ยงก็ได้เด้อจ้า แล้วแต่ความถนัด แล้วแต่ความชอบ
ต้นหลังๆ อ่ะ
เหยียบตายเลย
กูเป็นบ้ากว่า
ว้าว
มาอย่างกูหมกมึงดิ เห็นไหม
สำหรับคลิปมื้อนี้ คลิปการเฮ็ดบ่อกบของสวนคุณยายเกษตรอินทรีย์ ก็จบคลิปแต่เพียงแค่นี้ก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวคลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อค่ะ สวัสดีจ้า
ต้นหลังๆ อ่ะ
แต่ว่ามันกินไม่ได้